ความฝันไม่สามารถที่จะเป็นจริงได้ด้วยเวทมนต์ แต่ความฝันเป็นไปได้ จะต้องแลกมาด้วยสิ่งต่างๆมากมาย จะต้องแลกมันด้วยความมุ่งมั่น แลกมันด้วยความอดทน ต้องตั้งมั่นในความขยัน ต้องตั้งมั่นในความรับผิดชอบ งานนั้นถึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพูดคุย เล่าสู่กันฟัง แลกเปลี่ยนประสบการณ์ดีๆ จากประสบการณ์จริง จากคนเล่าเรื่อง ดิฉัน เพลินพิศแก้วเทพ หรือครูจ๋า เป็นผู้ส่งผ่านเรื่องเล่ามายังท่านทุกๆคนค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบสอง ของการพูดคุยของเรานะคะ ของการพูดคุยเล่าเรื่องของเรา ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ และการติดตามความคิดเห็นจากทุกท่าน ทั้งนี้ข้อมูลพวกนี้สามารถที่จะอยู่ได้แล้วก็พูดคุยกันได้ตลอดเวลานะคะ เราเชิญชวนทุกท่านในการที่จะเขียนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นค่ะ การบันทึกหรือว่าการพูดคุยของเรา จะสามารถที่จะใช้ได้ในโอกาสต่างๆ ใช้ได้ในสถานการณ์ทุกๆสถานการณ์ที่คุณสามารถที่จะนำไปใช้ให้เป็นประโยชน์ได้ สำหรับวันนี้นะคะ ไม่ว่าจะงานไหน ไม่ว่าจะกิจกรรมไหน ไม่ว่าจะอาชีพไหน ทุกคนเลือกได้ค่ะ เพราะว่าทุกอาชีพสร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ดังนั้น ลองกล้าคิด กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ กล้าที่จะลอง เพื่อให้เราได้ค้นพบงานที่เราเหมาะสม อาชีพที่เราเหมาะสม สามารถทำได้ด้วยความรัก ความจริงใจในการที่จะให้กับงานนั้นๆ ซึ่งมันจะทำให้เราไปสู่ความสำเร็จ และก็เป็นที่รัก และก็สามารถที่จะมีอาชีพที่มั่นคง และก็ถาวรได้ จริงๆแล้วงานทุกงานเป็นงานที่ดี ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ไปทำงานที่ทุจริต ไม่ไปทำร้ายคนอื่น งานไหนก็เป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นตัวที่จะสร้างให้สังคมของเราอยู่ได้แน่นอน วันนี้เรามีการนำเสนอของกรณีคนไทยของเราที่ทำงานอยู่ต่างประเทศ ว่างานไหนที่เหมาะสม หรือว่างานไหนที่คนไทยสามารถที่จะทำได้และเป็นที่นิยม คนไทยมีเอกลักษณ์ประจำตัวค่ะ เป็นคนที่เป็นชาติที่มีความรับผิดชอบ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ และช่วยเหลือผู้อื่นมีน้ำใจ ดังนั้นไม่ว่าจะตลาดแรงงานประเทศไหน คนไทยเป็นที่ต้อนรับค่ะ เขาต้อนรับอ้าแขนรับเราตลอดเวลา วันนี้มีอาชีพหนึ่งอาชีพค่ะ คือการทำงานในครัวของโรงอาหารของโรงเรียนค่ะ ซึ่งคนไทยเราเขายินดีมากเลยนะคะ ที่จะต้อนรับให้ไปทำงาน เนื่องจากคนไทยเราเป็นคนละเอียดอ่อนค่ะ ดูแลความสะอาดสะอ้าน ใส่ใจกับงานที่ทำอยู่ วันนี้มีน้องพรค่ะ ซึ่งเป็นคนที่ทำงานที่โรงครัว ทำทุกอย่างค่ะเขาบอก ตั้งแต่เริ่มการทำอาหาร เตรียมอาหาร ดูถ้วยดูช้อน บริการนักเรียนที่มาทานอาหารในโรงอาหาร ซึ่งเป็นงานที่ถนัดเลยนะคะ ของคนไทยเราที่จะดูแลเอาใจใส่ แล้วก็บริการลูกๆหลานๆของเรา เรามาดูนะคะว่าวันนี้ ประสบการณ์จากการทำงานของน้องพรจะมาแลกเปลี่ยนกับเราเพื่อให้ได้รู้ว่างานนี้เป็นงานที่น่าสนใจและมั่นคงขนาดไหน เดี๋ยวเรามาพบกับน้องพรนะคะ สวัสดีค่ะ น้องพร
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ
ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะที่วันนี้ได้รับได้ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้
ยินดีค่ะ
<laughs> มาแลกเปลี่ยนด้วยกันแล้วก็มีประสบการณ์ดีๆมาเล่าสู่น้องๆพี่ๆที่อาจจะกำลังมามาย้ายมาอยู่ที่ต่างประเทศหรือว่าประเทศสวีเดนใหม่ๆเนาะ
ค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะน้องพรคะว่ามาอยู่กี่ปีแล้วแล้วทำงานนี้มากี่ปีแล้วค่ะ
ก็มาตั้งแต่ปี สองพันห้า นะคะ แล้วก็ เอ่อ เริ่ม คือมาอยู่ หก เดือนแล้วก็กลับบ้านเนาะ แล้วก็ไปทำวีซ่ามาใหม่
อืม
แล้วก็ไป ก่อน ก่อนอื่นเลยก็คือพอเรามี number ใช่ไหมล่ะ แล้วก็ อี ดี คุด พวกอะไรเงี้ย เราก็ไปศึกษาไปเรียนพิ เรียนภาษาเนาะ
ค่ะ
ภาษาที่นี่ค่ะ ประการแรกเลยก็คือเราต้องรู้ภาษาก่อน
อืม
เราต้องสื่อสารกับเขารู้เรื่อง
ค่ะ
อ่า คือมันเป็น step แรกอยู่แล้ว การที่เราจะหางานหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราจะอยู่ที่นี่เราก็ต้องเข้ากับคนที่นี่ให้ได้ อ๋อ
ถูกต้องค่ะ
ก็ ค่ะ ก็เรียนไปด้วย แล้วก็คือก็ไปเรียนต่อกุ๊กอะค่ะ กุ๊กแต่ก็คือในช่วงที่เราเรียนกุ๊กด้วย
อืม
ก็เป็นช่วงที่เรา อ่า ติดต่อ Arbetsförmedling ด้วย แล้วบังเอิญในช่วงนั้นก็ยังเรียนไม่จบกุ๊ก แต่ Arbetsförmedling เขาก็ติดต่อมา เขาบอกว่า
อืม
อ่า คุณได้งานนะ อะไรประมาณนี้ คุณจะลองไหม อ๋อ แล้วในช่วงนั้นก็คือแบบ มันก็ไม่ใช่ง่ายที่จะได้งานทำอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็เลยคิดว่า
อืม
โอเค งั้นฉันไปลองดูแล้วกัน ถ้าเกิดฉันทำไม่ได้ ฉันก็จะมาเรียนกุ๊กต่อให้จบอะไรประมาณนี้
ค่ะ
ค่ะ แต่พอตอนแรกก็คือเป็นงานร้านอาหาร เกี่ยวกับ แล้วเจ้าของเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคนที่นี่เนาะ ก็คนต่างชาติเหมือนเรา
อืม
ต่าง อ่า ที่เขาเข้ามาที่นี่
ค่ะ
แต่เจ้านายเป็นคนที่ใจดีค่ะ ใจดีมาก
อืม
อ๋อ ก็คือแต่ก็ มัน เขาเรียกไงอะ ก็คือเขาเป็นร้านของเขาเองเนาะ
ค่ะ
คือคนเราทุกคนน่ะ เวลาธุรกิจ แล้วเวลาเขามีงานเข้ามา อะไรอย่างเงี้ย ๆ เขาก็อยากได้เงินอยู่แล้ว เราก็ทำ ๆ ๆ ๆ แล้วก็ทำร้านอาหารมาประมาณสัก สาม ปี ค่ะ พอทำ สาม ปี เราก็เลยย้ายที่อยู่ ค่ะ
ค่ะ
พอย้ายที่อยู่เราก็เลยมา อ่า เลย อา จะทำงานอะไรดี เราก็เลยไปขอสมัครที่ครัว ก็ไปเองค่ะ
อืม
ต้อง ต้องไปเอง
อืม
ต้องกล้าจริง ๆ
<chuckles>
ค่ะ จริง คืออย่ากลัว คือภาษาเราได้
อืม
แล้วถ้าเกิดเราไปด้วยตัวเราเองเนี่ย เขาจะมั่นใจมากกว่าการที่เราโทรไปสมัคร ไป จ จริง ๆ คือตัวต่อตัวค่ะ
อืม เหมือนกับเป็น
เดิน
เป็นการสร้างว่าเรามีความกล้านะเราทำได้
มั่นใจใช่
อืม อืม
ใช่ค่ะ ต้อง ต้องสร้างความมั่นใจให้ตัวเองด้วย แล้วเรา เราคือเราอยากทำจริง ๆ นะ อะไรประมาณนี้
อืมเหมือนกับเป็นการแสดงออกว่าเราอยากทำ
ค่ะ
เราถึงมา
ใช่ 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 แบบ ก็ไปเลย ก็มันจะมีหลายโรงเรียนมาก อ่าประมาณ
อืม
สามสี่ ที่
ค่ะ
คือ ไปถามว่า คือฉันจะทำงานตรงเนี้ย ฉันจะติดต่อใครได้บ้าง ฉันจะไปพูดกับใครได้ ฉันจะไปสมัครกับใคร อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม
ก็ลุยเลย <chuckles> ลุยเอง
ลุยเลย
<chuckles> ลุยเล ลุยเองเลยค่ะ <chuckles>
สุดยอด
ก็ ก็ ก็เลยได้มาทำ อ่า งานในครัว คือความคิดคือเราทำร้านอาหารมาแล้ว เราไม่อยากทำร้านอาหารอีก เราอยากหยุดเสาร์อาทิตย์
ค่ะ
เราได้มีเวลาอยู่กับลูก
อืม นี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่มาหากรณีที่
ค่ะ เป็นเหตุ ใช่
มาที่โด
ใช่ ก็เลยพอได้ทำ แล้วก็ตอนนี้ก็คือทำมา แปด ปีแล้วค่ะตรงนี้ ที่เดิม
อืม
ค่ะ
ทำเฉพาะโรงเรียนนี้อย่างเดียว
ก็
ไม่ได้ ไม่ได้มีการเปลี่ยนย้ายโรงเรียน
มี มีช่วง summer คือเจ้านายเนี่ยจะมีอยู่หลายครัวเนาะ
ค่ะ
แล้วครัวนี้ก็คือจะเป็นของมหาลัย พวกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะไม่มีเด็กเล็กค่ะ
อืม ค่ะ
ถ้าช่วง summer เนี่ยเขาก็อาจจะให้เราไปทำที่อื่นที่เขามีเด็กเล็กเนาะ เขาจะมีฟรีที่ จ้ะ
อืม
ก็จะไปให้ช่วยครัวอื่น อ่าถ้าเราไม่เอาวันหยุดออกอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็
อืม
ค่ะ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาวันหยุดออก เราก็ ก็ไม่ต้องไปช่วยเขา อะไรประมาณนี้
อืม ค่ะแล้วในครัวเนี่ยรับผิดชอบอะไรบ้างคะ?
ค่ะ ก็รับผิดชอบตั้งแต่ทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ คือ นางแจ๋วก็ว่าได้
<chuckles>
<chuckles> เริ่ม เริ่มตั้งแต่กรุน
เออ
แบบทุกอย่างคุณต้องเป็นทุกอย่างจริง ๆ ค่ะ
แต่ว่าแต่ก็มีคน
ตั้งแต่
มีพี่เลี้ยงให้ไหม ถ้าเกิดว่าเราต้องไปทำงานแรก
ไม่
ๆ
คือถ้าจะมาทำงานแรก ๆ เขาจะมีพี่เลี้ยงให้ค่ะ
อา
คือ คือจะมีพี่เลี้ยง คือคุณจะมา Inskolning เหมือนกับว่ามาฝึกงาน
อา
ค่ะ จะมีคนอยู่ข้าง ๆ ตลอด แล้วถ้าคุณมีอะไรคุณก็ถามได้ตลอดเหมือนกัน แต่ก็
ดังนั้นไม่ต้องกลัว ดังนั้นไม่ต้องกลัวถ้าน้อง
ไม่ต้องกลัว
ๆ มาใหม่ อา จะมีคน มีพี่เลี้ยงให้ก่อนระดับหนึ่ง
ใช่ไม่ ใช่ อยู่ที่ใจ
อืม
ที่ใจค่ะ ใจนี่แบบว่าสุดยอด
อืม
เออ ต้อง ต้องแบบว่า ถ้า ถ้าอยากจะลุยแล้วอะ ก็เอาเลย อะไรประมาณนี้ ไม่ต้องไปกลัว แล้วไม่ต้องไปถามคนอื่น ไม่ต้องไป คือไปด้วยใจจริง ๆ
อืม
ค่ะ แล้ว อ่า มันจะประสบความสำเร็จของเราเองอะ เรา แล้วเราก็จะภูมิใจในตัวเราเองด้วย ค่ะ
อืม
มันอยู่ที่ แล้วก็เหมือนที่ว่า คุณมีความฝันไหม อ่า เหมือนที่ครูจ๋ายกตัวอย่างขึ้นมาตอนแรกเลย
ค่ะ
ความฝันของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันไปเนาะ แต่ละอาชีพ แต่ละเนี่ย คุณอยากเป็นครู คุณอยากเป็น อ่า อะไรก็แล้วแต่
ค่ะ
อ้อ แต่ความฝันเนี่ยจะมาอันดับ หนึ่ง อ้อ ก็ถ้าเปิดว่าคุณฝันอะไรไว้ คุณก็ลองดูว่าคุณจะไปได้ระดับไหน
อืม
ค่ะ อ้อมัน
อืม
มัน มันมี เขาเรียกอะไรอะ ก็ทำตามความฝันด้วยเนาะ อืม
แล้วพูดถึงว่า เวลาที่ให้กับครอบครัว
ค่ะ
มี โอเคไหม ว่า ว่าเราทำเวลาไหนถึงเวลาไหน อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ได้นะ เพราะว่าเขาจะมี เขาจะมีเปอร์เซ็นต์นะคะ ทำงานเป็นเปอร์เซ็นต์ เขาจะจะมีแตกต่างกันไป
อืม
คุณจะทำ อ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณทำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ว่าเขาจะมีให้เรากี่เปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะทำร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็มี เพราะว่างานเนี้ยมันเป็นงานของ ของรัฐเนาะ ของ kommun
อา
ค่ะ มันก็จะชัวร์กว่าอยู่แล้ว แล้วมันจะมี ทุกวันนี้เขาจะมีนโยบายที่ว่าจะให้พนักงานทำ
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ กัน
อืม
ค่ะ ถ้าใครทำได้ก็ ก็ดีมาก อ้อก็ช่วยครอบครัวได้เยอะด้วย
อืม เหมือน
อ้อ
เหมือนหนูเริ่ม เริ่ม เริ่มงานกี่โมง?
เอ่อ เริ่ม เจ็ดโมงค่ะ เจ็ดโมงเช้า เลิกบ่ายสามครึ่ง
ค่ะ โอ้
ค่ะ
หลังบ่ายสามครึ่ง
บ่ายสาม
ก็คือสามารถหากิจกรรม หรือว่าทำอะไร
ค่ะ
ลูกได้เลย
ก็กลับมาบ้านก็ทำ ทำกับข้าวต่อ <laughs> ทำกับข้าวที่โรงเรียนเสร็จกลับมาบ้านทำกับข้าวต่อ <chuckles>
อืมอือ
ค่ะ
ๆ ๆ
มันก็จะเป็นความสุขของแต่ละคนเนาะ
ค่ะ
<chuckles>
อันนี้เป็นความชอบ ความชอบด้วย
ใช่
ค่ะ
ใช่ จริง
ดังนั้นน้อง ๆ ที่ ที่ ที่เตรียมความพร้อม หรือว่าเพิ่งมาอยู่สวีเดน ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่สามารถที่จะทำได้
ค่ะ
แต่ในส่วนหนึ่งคือ
ใช
ภา
่
ภาษาต้องได้
ภาษา ภา ภาษาสำคัญมากค่ะ เพราะว่าส่วนมากเลยที่ ส่วนมากเขาจะดูเลยว่า คุณมาจากไหน คุณมาจากเมืองไทยใช่ไหม
อืม
หรือมาจากที่อื่น เขาจะดูเลยว่าคุณ ภาษาคุณได้ไหม เพราะว่าฝรั่งหรือคนที่นี่เขาจะไม่ค่อยจะรับเท่าไร ถ้าคนต่างชาติ
อืม
อา เพราะเขา ส่วนมากเลยเขาจะดูที่ภาษา คุณได้ภาษาไหม ถ้าคุณได้ภาษาโอเคได้ ค่ะ ก็เหมือนว่า เนี่ย ถ้าเกิดคุณอยากทำงานจริง ๆ ลุยเลย อ ไปเลย คือ แล้วเขาจะได้เห็นความสามารถของเราด้วยว่าเราอะได้ระดับไหน
ค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณได้ภาษาแล้ว
อืม
คนที่ ส่วนมากเลยคนที่นี่พอเราไปทำงานเป็นกลุ่ม เพราะว่าที่นี่มันจะเป็น เป็นกลุ่มไงคะ ส่วนมากจะเป็น เจ็ด คนขึ้นไป อะไรเงี้ย ต่อครัว อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เพราะเราต้องไปทำงานกับเขา แล้วก็ต้องสื่อสารกับเขาให้รู้เรื่อง ต้องฟังเขาให้ออก
อืม
ถ้าเราฟังเขาไม่ออก เขาก็จะมาบ่นเราว่า อย่างงั้นอย่างงี้ อะไร ฟังไม่รู้เรื่อง แล้วจะทำให้เราไม่
อือ ๆ
ไม่ ไม่สนุกเนาะ ทำงานแบบเครียดไปด้วยอะไรไปด้วย แล้วจะทำให้เพื่อนร่วมงานด้วยเครียดไปเหมือนกัน
ใช่ ค่ะ
อา มันจะเลยแบบ มันจะทำให้บรรยากาศแบบ <chuckles> เสีย มัน <chuckles>
อืม จากแค่ความไม่รู้
อะไรประมาณ
แค่ความไม่รู้ภาษาใช่ไหม
ใช่ความไม่ สความสื่อใช่ค่ะ
การสื่อสาร
ความสื่อสาร อืม การสื่อสารกันไม่รู้เรื่องแค่นั้นเอง ก็จะทำให้แบบ
อืม
เออ
ค่ะ
สิ่งสิ่งนี้สำคัญ
แล้วปัญหา ค่ะ ป ภาษาสำคัญมาก
ใช
ปัญหาห่รืออุปสรรคที่มักจะพบเจอขณะที่ทำงานอยู่ มีอะไรบ้างคะ แล้วก็แก้ยังไง ยกตัวอย่างสัก สอง หนึ่งสอง สอง หนึ่งสอง อย่าง หนึ่งถึงสอง อย่าง
บางทีก็อาจจะเจอนักเรียนเนาะ นักเรียน เพราะว่าเราจะเป็น
อืม
เอ่อ ทำงานเกี่ยวกับนักเรียนรุ่น รุ่นใหญ่แล้ว
ค่ะ
มหาลัย อันนี้คือเสิร์ฟอาหารเนี่ยตั้งแต่ตอน ม. หนึ่ง จนถึงมหาลัยค่ะ
ค่ะ อืม
แล้วส่วนมากนักเรียนก็จะมาแบบ "อะไร คุณ พวกคุณทำงานทำกับข้าวอะไร" โน่นนี่นั่น
อื
เขาก็จะบ่นกัน
ม
อะไรประมาณนี้ เราก็บางทีบางครั้งเราก็ ก็เสนอไปว่า "อ้าว ถ้าคุณคิดว่าโอเคกับข้าวเราไม่ ไม่น่ากินใช่ไหม หรือไม่อร่อย หรืออะไรยังไง คุณเสนอได้
อืม
คุณจะให้พวกเราเนี่ยทำอะไรแบบไหน
ค่ะ
คุณสามารถเขียน อ่า แล้วเราก็จะอ่านดูว่า โอเค มัน เราจะแก้ไขตรงไหน
อืม
อะไรยังไงได้บ้าง"
อา
ค่ะ
ให้คอมเมนต์มา
ใช่
ให้เขียนมา
ใช่ ใช่ ตรงนี้ก็คือข้อหนึ่ง แล้วก็คือการที่เรา เอ่อ เด็กบางคนเขาก็จะ ส่วนมากเลย ค่ะ เขาจะไม่ค่อย ไม่ค่อยอะไรเท่าไรอะ แล้วเราก็จะพยายามใส่เข้าไป พยายามยิ้ม พยายามพูด พยายามเอาใจใส่นิดหนึ่ง
อา
ค่ะ
อืม
แล้วเขาก็จะเริ่มคุย เริ่มแบบสนิทสนมเรามากขึ้น
อืม
มันก็ทุกอย่างมันก็จะเริ่มดี ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็
ก็คือ ก็คือ เขาเรียกว่าอะไร ใจดีสู้เสือ เสือจะมา
ใช่ประมาณนั้น
แบบไหนเราก็นิ่งของเรา
ใช่ ๆ แล้วมีอยู่คนหนึ่ง
เสือให้
คือมีอยู่คนหนึ่ง
ค่ะ
คือแบบเคย มีผู้หญิงคนหนึ่ง อ่า เด็กเนาะ เด็กผู้หญิงน่ารัก
ค่ะ
ๆ อ่า แล้วเวลาเขาจะมาเอาแก้วมาวาง แล้วแก้วเขาจะมีนมหรือน้ำอะไรสัก คือประมาณครึ่งแก้ว
อืม
แล้วเขาจะโยนน่ะค่ะ
อืม
เขาโยนเลย ท แทนที่เขาจะวางดี ๆ แล้วก็เทน้ำทิ้ง หรืออะไรประมาณนี้ เขาโยน แล้วก็คือ อันนี้คือเล่าประสบการณ์ เฉย ๆ เล่าให้ฟัง
ค่ะ
แต่ไม่สมควรไปทำเหมือนกันบางที <chuckles> ค่ะ
อา
แล้วมีอยู่ครั้งหนึ่ง แล้วพอดีหนูก็เดินไปข้างหลังเขา เพราะว่าเรารู้แหละว่ามันคนเดิม
อืม
คนเดิมตลอด อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
อ่า บางทีเราคิดว่า เฮ้ย จะเอาผู้หญิง เอาเด็กคนนี้ยังไงดี จะทำยังไงดี
อืม
ให้เขาเปลี่ยนนิสัย อะไรประมาณเนี้ยค่ะ บังเอิญวันนั้นแหละ เดินไปข้างหลังปุ๊บ ก็ไปจับแขนเขาบอก เอ่อ ฉัน ฉันว่าเธอก็น่ารักนะ แต่ถ้าเกิดเธอทำนิสัยแบบน่ารักกว่านี้
อืม
เธอจะน่ารักมากยิ่งขึ้น อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
<laughs>
อา <laughs> แล้วคุณจ๋าเชื่อไหม ตั้งแต่วันนั้นนางไม่ทำอีกเลย
เออ เห็นไหม บางทีก็เป็นการช่วย
นางไม่ ไม่
ช่วยเด็กนะ
ใช่
อืม
การ การช่วยปลดปล่อยอะ
อ๋อ เหรอ?
หนูมีนะ คือก่อนหน้านั้นพอเรียก คือก่อนที่จะพูดกับเขา ใช่ไหม ก่อนหน้านั้น เออ เราอยู่ข้างในแล้วเราฉีดน้ำหาเขาเลยอะ แบบเหมือนกับเขาก็ทำนิสัยเดิม
อืม
ๆ เดิมตลอดทุกครั้งที่
ค่ะ
ที่เขา อ่า แล้วก็ฉีดน้ำ แล้วก็เรียกชื่อ เขาไม่หันค่ะ เดินอย่างเดียว เดินเฉย โดยที่ไม่สนใจว่าอะไรเกิดขึ้น พอจะ หลังจากวันนั้นที่หนูคุยกับเขา
อืม
แบบเป็นอะไรที่คนละคนเลยอะ
อืม
เป็นคนละคนเลย แล้วทีนี้ จนแบบเขาก็มาโรงเรียนทุกวัน แล้ว แล้วทีนี้เขาก็แบบนิสัยดีมาก แล้วเขาวางแก้ว นิ่มนวล
อ
แล้วยิ้มใส่
ืม
ยิ้มให้เรา แล้วเราก็แบบเวลาเห็นเขา เงี้ย เราก็ทักทายเขา อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุย พูดคุยกัน แบบเหมือนกับเป็น
อืม
เฮ้ย เหมือนลูกสาวคนหนึ่งเลยอะ อะไร ประมาณ
เออ เห็นไหม พลิกจาก อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ วิกฤตเป็นโอกาส
ใช่
ในการที่จะ
ๆ
จะได้ใจเด็ก
จริง มันแบบ
อืม
บางครั้งอาจจะแบบ เฮ้ย เราต้องแบบ เฮ้ย คิด เฮ้ย จะทำยังไงดีนะ อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่สุดท้าย อ้าว เออ มันก็โอเคนะ ได้ผล <chuckles>
ได้ผล เห็นไหมบางทีมันมันมาจากใจ
ได้ผล
มาจากความรู้สึก ที่ว่าหนูทำจากความรู้สึก
ค่ะ
เพราะว่าเราทำจน่รู้สึกว่าพื้นที่ตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ของเรา
ใช
เพราะมันเป็นความถนัดของเรา
ใช่ๆ
ใช่ไหมคะ
เราจะทำใช่
พอ
อืม เราจะทำยังไงจะให้เขาแบบรู้สึกดี
อืม
โดยที่แบบ เฮ้ย มาแค่ มา มาโรงอาหาร มา มากินแล้วก็ไป คือมันไม่ใช่อะ เราอยากได้อะไรที่แบบมันมีความสุขด้วย
อา
แบบได้มา เออ ได้ ได้พูดคุยกัน ได้แบบ แล้วตั้งแต่หลังจากนั้นเขายิ้มให้ตลอด แล้วเราพูดคุยกันตลอด
อืม
แบบเป็นอะไรที่แบบ
อืม
Amazing <chuckles> บาง บาง บางทีก็คิด เฮ้ย เราทำกับลูกเขาแบบไปก็จับแขนเลยไง แบบจับแขนแบบมองหน้า
<chuckles>
อะไรประมาณ เนี้ย
อื
<chuckles>
ม
เออ แต่ อ้าว นะ
แต่มันก็ได้ผล
บางสิ่งบางอย่าง ค่ะ ได้ผล บางสิ่งบางอย่างเราก็คิดว่า
อืม
เฮ้ย จะทำดีไหมว้า จะทำดีไหมว้า อะไรอย่างเงี้ย แต่ในการที่เราพูดไปมันก็ไม่ใช่ว่าแบบเรื่องอะไรที่แบบร้ายแรง
ค่ะ
หรืออะไร เราไปคุยแบบเขานิ่มนวลแบบ
อืม
เออ โอเค ค่ะ มันแบบเนาะ
ค่ะ ที่นี่ถ้าเกิดว่าเขา นี่เขาจะบอกกันเนาะ เขาจะไม่มาโกรธ
ค่ะ
หรือว่าไม่ ไม่มาทำกระทบกระทั่งอะไรกัน
ไม่ ๆ
แต่ว่าคือถ้าเกิดว่าเห็นซึ่ง ๆ หน้า เราสามารถบอกเด็กได้ แต่บอกด้วยความสุภาพ
บอกได้เลยค่ะ
ด้วยเหตุด้วยผล
ใช่
ที่นี่จะดีอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่ๆ
เขาจะเขาจะยอมรับ
ดีกว่าเรา จริง จริง
อืม
เพราะว่ามีเพื่อน เพื่อนร่วมงาน เพื่อนร่วมงานเนาะ เขาก็คือ อ่า เด็กส่วนมากเลย เพราะว่าเขาก็กินเสร็จเขาก็วาง เงี้ย อะไรอย่างเงี้ย เขาก็ไม่เก็บ อะไรอย่างเงี้ย ถ้วยจานแบบช้อนแก้ววางบนโต๊ะ
อืม
แล้วมีเพื่อนร่วมงานแบบวิ่งเลยค่ะ
ค่ะ
วิ่งตาม เธอต้องมาเก็บนะ เธอต้องเอาไปเก็บนะ อะไรประมาณเนี้ย คือ ถึงให้คุณน่ะบอกเขา สิบ รอบ เขาก็ไม่ทำหรอก
อืม
ถ้าเกิดคุณ คุณทำอย่างเงี้ย
ได้
อา ถ้า แต่ถ้าเกิดคุณบอกเขาดี ๆ ว่า เอ่อ ขอโทษนะคะ คืออ่า
อืม
อันนี้แก้วของเธอใช่ไหม เธอเอาไปเก็บได้ไหม
อืม
อะไรประมาณเนี้ย ต้อง
อืม
เนี่ยคนไทยเราจะมีความสุภาพ แต่ว่าฝรั่งที่นี่เขาจะห้วน ๆ แบบห้าว
ใช่
ๆ แบบ
ใช่
เอ่อ แล้ว ค ถึงคุณพูด พูดไปเถอะ พูดกี่ครั้ง กี่ร้อยครั้ง เขาก็จะเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะ จริง
อืม
อืม
อันนี้เป็น เป็นเสน่ห์เลยนะคะ คนไทยเราจงภูมิใจค่ะ จงภูมิใจจริงๆ
ใช่ ใช
ไม่ว่างานไหน
่
ไม่ว่างานไหน อาชีพใด คนรักค่ะ คนรักจริง ๆ เพราะว่าคนไทยเรา
จริง
อ่อนน้อมถ่อมตน ช่วยเหลือ ทำด้วยใจ พวกนี้จะเป็นเป็น
ใช่
เป็นจุดเด่นของคนไทยในการที่จะทำงาน
ใช่
ในต่างประเทศ คนตลาดแรงงานเขาจะ
จ้ะ
เขาจะต้อนรับ อ้าแขนรับจริง ๆ
ใช่ ใช่
พวกเราก็ต้องก็ต้องทำให้เป็นอย่างที่เป็นภาพสวย
อืม
ๆ งาม ๆ อย่างที่เขา คนรุ่นก่อน ๆ เขาทำมา
ค่ะ
เนาะ รับผิดชอบแล้วก็นี่
ใช่
อืม ถ้าหากว่าจะต้องฝาก
จริง
ฝากถึงน้อง ๆ หรือพี่ ๆ ที่กำลังย้ายมาอยู่ที่สวีเดนใหม่ ๆ หรือว่าที่ต่างประเทศใหม่ ๆ เนี่ย
ค่ะ
จะต้องเตรียมตัวเตรียมอะไรยังไงบ้าง เมื่อกี้หนูพูดถึงเรื่องภาษาเนาะ
ใชๆ
อืม น่อกจากภาษาแล้ว หนูมีอะไรอีกบ้างที่เขาอยากจะทำงานครัว แล้วจะต้องเตรียมความพร้อม
ความพร้อมก็ไม่ ไม่ต้องเตรียมอะไรมากมายค่ะ ขอให้ใจสู้อย่างเดียว คือ คือความมุ่งมั่น
ค่ะ
ค่ะ ความมุ่งมั่นที่เรา เฮ้ย เราจะไปทางไหนดี คือขอให้ลอง
อืม
ให้ลองก่อนว่า เรา คือไม่เสียหายที่นี่คุณสามารถลอง สิบ ร้อย อาชีพ คุณก็ลองไปเถอะ
อืม
เพราะว่าเขาจะเปิดอ้าเราอยู่แล้ว ถ้าเราได้ภาษาที่นี่ เรา เรากล้าพอ เรากล้าแสดงออก เรากล้าลอง
ค่ะ
กล้าเผชิญภัย เออ คือ ผ คือแบบกล้า ความกล้ามันมาที่หนึ่ง
ค่ะ
เลย ค่ะ
มาที่ อืม
ใช่ แล้วอย่าไปคิดว่า อุ๊ย มันจะดีเหรอ มันจะไอ้นี่เหรอ ถ้าคุณไม่ลองคุณก็ไม่รู้
อืม
ค่ะ แล้วถ้าเกิดคุณไม่ลองเนี่ย คุณจะรู้ไหมว่า คุณชอบไหมอาชีพนี้ หรือว่าอันนี้คุณทำไม่ได้
อืม
อะไรประมาณนี้ ค่ะ
อืม ดังนั้นให้ลอง ให้ลองทำ
ให้ลอง ค่ะ มันไม่เสียหาย ไม่เสียหายเลย ค่ะ นั่นน่ะเพราะความ
อืม
ความ น่ะ ต้องลองเนาะ <chuckles>
แล้วภาษาก็จะเป็นตัวสำคัญ
อืม
หลังจากนั้นก็ต้องลองว่า ว่างานไหนที่เหมาะสมกับคุณ โดยเฉพาะเหมือนกับที่โรงครัว
ใช่
เหมือนเหมือนน้อง
ใช่
คือเดินเข้าไปเลยไม่ต้องกลัว ไปในหน่วย
เดินไปเลยค่ะ ใช่ คือวันนั้น วันแรกที่ไปสมัครที่โรงครัวเนี่ย ก็คือเราไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ไปก็
อืม
เอ่อ บอกแนะนำก่อนว่า "สวัสดีค่ะ" อะไรแบบเนี้ย คือฉันมาสมัครงาน ฉันจะติดต่อใครได้บ้าง แล้วเขาก็จะให้เบอร์โทรหัวหน้าเข้ามาเลย
อืม อืม
ค่ะ เขาจะให้เบอร์โทรหัวหน้าเข้ามาว่า "เนี่ย หัวหน้าฉันคนนี้ ๆ เธอ ส ลองโทรไปถามนะ" อะไรประมาณเนี้ยค่ะ
ค่ะ
ใช่
อืม
เราก็ เราก็คือต้องกล้าลุยอะ ก็เหมือนว่า ถ้าเราได้ภาษาแล้วอะ เราจะไม่กลัวไง เราก็ เราก็ช่วยตัวเองได้เนาะ ไม่ต้องไปพึ่งใคร
อืม
อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นแบบว่าคนที่มาใหม่
ใช่เลย
ก็ เราก็เข้าใจเนาะความ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ภาระของแต่ละคน อะไรอย่างงี้อ้อ
อืม
บางคนอาจจะภาระมาก ภาระน้อย ก็อยู่ที่ แต่ภาษาสำคัญที่สุด ถ้าเราได้ภาษาแล้ว เรา ถ้า ถ้าเราคิดเราจะอยู่ที่นี่ อยู่กับคนที่นี่ ค่ะ คือมัน น่ะ ความกล้า ความอยากลอง ที่นี่เขาจะให้โอกาสอยู่แล้ว อืม
ใช่แล้ว เนาะ
อันนี้คือประสบการณ์ตัวเอง
ประสบการณ์ของตัวเอง
<chuckles>
หลาย ๆ คนมีประสบการณ์ที่แตกต่างไป แต่นี่เป็นลักษณะ
ใช่ๆ
ประสบการณ์ของน้องพรที่ ที่ลุยด้วยตัวเอง ทำด้วยตัวเอง
ค่ะ
อืม เข้าไปหา
ค่ะ
ก้าวเข้าไปหา ณ จุดที่เราต้องการ
ใช่ๆ
เราก็จะได้ผลไม้ หรือว่าของที่เราต้องการ
ใช่
อันนั้น
อ้าวใช่
ถูกไหมคะ
ใช่ ค่ะ
โอ้ ยินดีมากที่วันนี้มา มาพูดคุยแลกเปลี่ยน ซึ่งงานครัวก็เป็นงานที่สำคัญค่ะ ที่เป็นการ
ค่ะ
ช่วยให้เด็ก ๆ อิ่มท้อง ในการที่จะต้องเรียนหนังสือ
ใช่
ต้องทำอะไร ซึ่งมันต้องใส่ใจกับการทำงาน วันนี้ขอบคุณมากน้อง
ค่ะ
น้องพรที่เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์เกี่ยว
ค่ะ
งานครัวประจำโรงเรียน
ค่ะก็อาจจะอืม
ขอบคุณมาก
มากน้อยขนาดไหน แบบความรู้ของ แต่ละ คน หรือว่าความสามารถของแต่ละคนเนาะ ประสบการณ์ของแต่ละคนก็
ค่ะ
ค่ะ ถ้ามีอะไรแนะนำก็แนะนำได้ ค่ะ <chuckles>
ทุกคนสามารถเขียนแสดงความคิดเห็นได้นะคะ
ใช่
วันนี้เป็นแค่เฉพาะของ
ใช่ๆ
ของน้องพรที่ ที่ ที่แสดงความคิดเห็น
ค่ะ
ซึ่งเขาก็เล่าประสบการณ์ว่าจะต้องมีแนวทางอะไรยังไง
ค่ะ
แต่คนเราไม่เหมือนกันค่ะ มีแนวทางหรือ
ไม่เหมือนกันค่ะ
หรือการเลือกปฏิบัติหรือทำไม่เหมือนกัน ดังนั้นอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่
ใช่
ที่น้องพรบอกว่าลุย ลุยแต่ภาษาคุณต้องได้
ค่ะ ลุยค่ะ
ภาษาเป็นอันดับหนึ่ง
ใช่
นะคะ อืมภาษา
ค่ะ
หนึ่ง ดังนั้นคุณต้องลุย ก้าวเข้าไป
ใช่
อยากจะได้ต้นแอปเปิล
ค่ะ
คุณก็ต้องไปหาต้นแอป ไปหาต้นแอปเปิล
ใช่
ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ก็เหมือนเราอยากกินผักเนี่ย
อืม
เราปลูกผัก
ใช่ไหม
ประมาณนั้นค่ะ คือบางทีบางอย่างเนี่ยเราก็ไปหาซื้อไม่ได้ เรายังพยายามที่จะปลูกมันเลยอะ
ค่ะ อืม
เออ
<chuckles> ต้องทดลอง
เพื่อที่จะได้กิน เพื่อที่จะได้กินนะเนี่ย <chuckles>
ถูก ถูกต้อง
เออ
ต้องทดลองใส่ปุ๋ย
ค่ะ
ใส่ยา ใส่นั่นใส่นี่ เพื่อให้เขาบำรุง เพื่อให้เขาออกดอกออกผล ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ ก็เหมือน อ การทำงานก็เหมือนกัน เออ แล้วต้องแบบ
อืม
คือเอาใจ เอาใจเข้าอะเนาะ มันต้องเอาใจ
เข้าใจ
ใจจริง ๆ ค่ะ
ใช่ ใช่ เนาะ
อืม
โอเค ขอบคุณมากสำหรับวันนี้น้องพรที่มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเรา
ค่ะ
ค่ะ
ยินดีค่ะ
ยินดีมาก ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<unintelligible>
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณน้องพรนะคะที่เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับเราในวันนี้ ซึ่งไม่ว่างานอะไรค่ะ หากว่าเราทำด้วยใจรัก เราทำด้วยความรู้สึก เราทำด้วยประสบการณ์ที่อยากจะเรียนรู้ ประสบความสำเร็จทุกคนค่ะ ดังนั้นไม่ว่างานไหน เราไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ งานนี้จะเหมาะกับเราหรือเปล่า หรือว่างานไหนจะเหมาะกับเราหรือเปล่า ลองค่ะ ลอง ลองเข้าไปสมัคร ลองเข้าไปทำ ลองเข้าทิ้งประวัติไว้ เพื่อจะสร้างประสบการณ์ในการทำงานของเราให้มีความถนัดมากขึ้น ที่นี่จะเปิดโอกาสค่ะว่า ถ้าสมมติว่าลองแล้วมันไม่ได้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนไปลองงานอื่นได้ แต่สำคัญที่สุดก็คือภาษาของคุณต้องได้ อย่าทิ้งนะคะ ภาษาต้องได้ค่ะ เพราะการสื่อสารหรือการทำงานร่วมกับคนอื่น ภาษาต้องแน่น สื่อสารได้ เข้าใจ ตอบโต้ได้ เป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นมากค่ะ ในการทำงานที่ต่างประเทศ ไม่สำคัญนะคะว่าคุณจะเริ่มต้นอย่างไร แต่มันสำคัญที่ว่าคุณจะทำอย่างไรให้มันประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งไว้ต่างหาก สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตาม เขียนข้อความเขียนความคิดเห็นได้ แล้วก็มาติดตามกันใหม่ใน วิดีโอหน้าหรือว่าเทปหน้านะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับชมค่ะ อย่าลืมแชร์ต่อ ให้กับเพื่อนๆและคนที่คุณรัก เพื่อจะได้เห็นข้อความเห็นประสบการณ์ แล้วเราจะนำอา อาชีพอื่นๆมาพูดคุยกันอีก ในวันพรุ่งนี้มะรืนนี้อย่าลืมติดตามนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ